ผมก็อยากมีชีวิตที่มีความสุข ผมก็อยากไปอยู่กับครอบครัว ผมอยากไปดูแลแม่ผมที่อายุแปดสิบปีเท่ากับนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยแต่แม่ผมไม่เคยเห็นประชาธิปไตยเลย ผมอยากไปอยู่กับแม่ อยากไปดูแลครอบครัวเพราะผมไม่อยากหนีไปอยู่ที่อื่นอีกแล้ว ผมไม่อยากแพ้พวกมันอีกแล้ว ผมไม่อยากให้มันมาฆ่าพี่น้องประชาชนผมอีกแล้ว ผมไม่อยากให้มันเอาอาวุธมายิงพี่น้องผมอีกแล้ว ถ้าจะตายขอตายภายในวันเดียวแพ้หรือชนะว่ากันวันเดียวเลยพี่น้อง เอาไหมพี่น้อง เอากันวันเดียวเลยไหมพี่น้อง สู้ไหมพี่น้อง นี่เดี๋ยวมันก็ถอนประกันผมอีกอ่ะ หาว่าผมยุยงปลุกปั่น เดี๋ยวมันก็ถอนประกันหาว่าผมยุยงปลุกปั่นผมก็บอกว่าผมไม่ได้ยุยงปลุกปั่นแต่ผมบอกว่าผมเนี่ยชวนเลยครับพี่น้องชวนเลย ชวนเลยครับ ไม่ได้ยุยง ไม่ได้ปลุกปั่น แต่ชวนมาเลยออกมาทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ แต่ไม่ใช่ชวนหลีกภัยนะพี่น้องไอ้นี้ไม่เอาอะ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ มันเป็นเวลาที่พวกเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ผมบอกว่า ข่าวก่อนยุบพรรคพลังประชาชน ไต่สวนเช้า บ่ายมันยุบเลยครับพี่น้องครับ ตอนมันยุบพรรคพลังประชาชนตอนสมัยนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ผมจำได้ มันไต่สวนเช้าบ่ายมันยึดเลยยุบเลยครับพี่น้องครับมันยุบทันที ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอหลายวันแล้ว ไหนๆวันนี้ไต่สวนเสร็จพรุ่งนี้ก็วันนี้คืนนี้วินิจฉัยเลยพ่อประคุณไปวินิจฉัยเลย ได้ไหม รออยู่ จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน จะได้รอพร้อมเลย จะได้ไปจากปทุมธานีไปอุ้มตัวเลยครับพี่น้องครับ มีคนบอกว่า ไอ้ทั้งเก้าอรหันต์เนี่ย เตรียมเฮลิคอปเตอร์เตรียมเครื่องบินแล้ว หลังจากวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบินออกนอกประเทศทันทีครับพี่น้องไปตั้งหลัก มีคนส่งข่าวผม ว่าตุลาการเนี่ยถึงแม้จรัญภักดีธนากุลจะถอนเนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับสมหัวกันแล้วล่ะครับใครจะถอนหรือไม่ถอนก็สมหัวกันทั้งนั้นแหละทั้งเก้าอรหันต์นี่ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าวินิจฉัยอย่างนี้ออกมาว่ามาตราหกสิบแปดเป็นการล้มล้าง เขาเตรียมเครื่องบินออกนอกประเทศไปตั้งหลักแล้วครับพี่น้องครับ เขาบอกว่า จะพาครอบครัวไปพักผ่อนสักเดือนหนึ่งเขาว่างั้น ไปพักผ่อนสักเดือนหนึ่งแล้วกลับมาเขาบอกว่าจะได้มีนายกรัฐมนตรีใหม่ตามมาตราเจ็ดครับพี่น้องครับเขาพูดอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าอีกเดือนหนึ่งกลับมา นายกยิ่งลักษณ์ก็อยู่ไม่ได้สสสวก็อยู่ไม่ได้รัฐมนตรีก็อยู่ไม่ได้รัฐบาลอยู่ไม่ได้อีกเดือนหนึ่งพวกมันเก้าคนจะกลับมารับตำแหน่งใหญ่ๆโตๆพี่น้อง สายข่าวเยี่ยวข่าว รายงานผมมาเช่นนั้น สายข่าวเยี่ยวข่าวรายงานผมมาเช่นนั้น ผมก็บอกว่าสาธุ ขอให้มันไปบินไปลงที่กัมพูชาเถอะเดี๋ยวแรมโบ้จัดให้พี่น้อง ขอให้เอาเครื่องบินไปลงสนามบินพนมเปญเดี๋ยวแรมโบ้จะโทรศัพท์รายงานสมเด็จฮุนเซนจัดให้ครับพี่น้องครับ ข่าวมันมาอย่างนั้นก็ว่าไปตามเนื้อข่าว แต่สำคัญที่สุด เอาอย่างนี้ ช่วยใครสนิทชิดเชื้อไก่ตุลาการเก้าอรหันต์นี้ช่วยบอกหน่อยว่า ไอ้เรื่องถนัดหนีไปต่างประเทศเนี่ยแรมโบ้ถนัดเดี๋ยวจะพาหนีไปเองมาปรึกษาแรมโบ้ได้เดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องครับ แต่ไม่ทันถึงต่างประเทศหรอก ไม่ทันถึงต่างประเทศหรอกเอาแค่แถวชายแดนแรมโบ้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ หาที่อยู่ หาที่กินหาข้าวหาน้ำหาอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับหา หาข้าวหาน้ำหาพวงหลีดหาพวงโลงศพหาธูปหาเทียนไว้ให้เรียบร้อยเลย ไอ้ที่พูดนี้ มันพูดจากความรู้สึกที่เจ็บปวด เฮ้ย คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าคุณมีความเป็นมนุษย์หรือเปล่า บ้านนี้เมืองนี้กำลังจะสงบสุขบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้กำลังจะเป็นประชาธิปไตยแต่พวกคุณไม่เคยเห็นความสุขของประชาชนนั้นนะครับอยู่ในจิตใจคุณเลยชีวิตของพวกคุณคนกลุ่มเดียวอำมาตย์กลุ่มเดียวกลับเห็นความแตกแยกความทุกข์ยากของประชาชนแล้วคุณมีความสุขบอกไอ้บ้า มันบ้าแล้ว เห็นความทุกข์ยาก เห็นความแตกสามัคคี เห็นบ้านเดือนวุ่นวายบ้านเมืองวุ่นวายเห็นประชาชนเดือดร้อนแล้วพวกคุณมีความสุข นี่มันบ้าหรือเปล่า พี่น้องครับ เดี๋ยวคืนนี้วินัยวินิจฉัยเสร็จช่วยบอกให้ภรรยาของแต่ละคนพาพวกนี้ไปเช็คประสาทที่โรงพยาบาลศรีธัญญาหน่อยพี่น้อง ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ เพราะโดยจิตสามัญสำนึกของมนุษย์เราเนี่ยเอาเถอะครับ เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ความดีความชั่วความเลวความดีความชั่วความผิดพลาดมันมีด้วยกันในมนุษย์ทุกคน แต่ว่า จิตสำนึกของความรักบ้านรักเมือง รักประเทศชาติรักประชาชนนี่มันเป็นหัวใจสำคัญ คนเรานี่เกิดมาในผืนแผ่นดินสยาม ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยทำยังไงจะให้บ้านเมืองมันเจริญรุ่งเรืองทำไงประชาชนมันจะอยู่ดีกินดีประชาชนจะมีความสุขมันต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขช่วยกันหาแนวทาง แต่ไอ้นี่ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดีถ้าประชาชนมีความสุขมันตรงข้ามกับพวกมันทุกครั้งเลยครับพี่น้องครับ เห็นประชาชนมีความสุขไม่ได้ เห็นบ้านเมืองเดินไปสู่ประชาธิปไตยไม่ได้ มันชอบเผด็จการ มันชอบเผด็จการ พี่น้องที่รักหลายครับ ผมเชื่อมั่น นายแม่ทัพนายกองทั้งหลาย ที่ออกมาบอกว่า จะไม่มีการทำรัฐประหาร จะไม่มีการยึดอำนาจ ผมบอกว่า ก็พวกคุณไม่ยึดอำนาจโดยกองกำลังทหารแต่มันกำลังยึดอำนาจโดยไอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละพี่น้อง ความเจ็บปวดคืออะไร ถ้าวินิจฉัยออกมาว่ามาตราหกสิบแปดผิดมีการล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง พี่น้องครับ แล้วบรรดา ผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองหรือคนที่เสนอร่าง รวมถึงสสสว ที่ประชุมกันในสภาแม้กระทั่งสสหมอเหวงเนี่ยก็ต้องติดคุกทุกคนนะพี่น้องอ่ะ มีความผิดล้มล้างการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีความผิดต้องติดคุกทุกคนแต่พี่น้องครับ พอทีไอ้พวกยึดอำนาจสิบเก้ากันยา มันยึดอำนาจเสร็จแล้วมันก็ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง แล้วไอ้ตุลาการชุดนี้ทำไมไม่วินิจฉัยว่าไอ้พวกยึดอำนาจรอคมชนั้นทำไม ทำไมไม่เอามันปิดติดคุกข้อหาล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองบ้างทำไม สองมาตรฐานใช่ไหม สองมาตรฐานใช่ไหม อย่างนี้ใช้ไม่ได้พี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมนี่ อยากจะขอเชิญชวนพี่น้อง ไม่ได้มายุยงปลุกปั่นมาขอเชิญชวนพี่น้อง เตรียมหัวใจ เตรียมหัวใจ เตรียมกำลังกายกำลังใจให้พร้อมพร้อมหรือยัง พร้อมจะรับการวินิจฉัยหรือยัง พร้อมจะรับการตัดสินว่ามีความผิดตามมาตราหกสิบแปดหรือยัง พร้อมไหม พร้อมไหม เตรียมตัวเตรียมหัวใจกันให้เรียบร้อย ใครจะฟันธงไปอย่างไรแต่ไอ้แรมโบ้ฟันธงว่ามันต้องวินิจฉัยให้ผิดอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ใครจะฟันธงอย่างไรส่วนตัวแรมโบ้ฟันธงเรียบร้อยว่าต้องวินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองดังนั้นแรมโบ้จัดกระเป๋าเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ และพวกท่านเอามาหรือยัง เอามาหรือยัง แรมโบ้กลับโคราชไปเมื่อวานวันนี้กลับมาถึงเมื่อวานไปปราศัยสมุทรปราการไม่ทันเพราะมัวไปลาแม่ไปหอมแก้มแม่แล้วก็ไปเตรียมกระเป๋าสัมภาระมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไหนใครเตรียมพร้อมเตรียมกระเป๋าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย สู้ไหมพี่น้อง สู้ไหม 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 สู้ไหมอดใจรอว่าวินิจฉัยออกมาแล้วได้เจอกันได้เจอกันอย่างแน่นอนชีวิตนี้ขอจบแค่วันเดียวเท่านั้นได้ไหมพี่น้อง ได้ไหม ได้ไหม ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ